สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ วันนี้ก็มาเจอกับลีอีกแล้วเนาะวันนี้ลีก็จะมากินตำสไบนางนะคะ น่าจะถูกเนาะ <laughs> วันนี้ลีก็จะมากินตำสไบนางเนาะใส่ปลาร้าด้วยตำเผ็ดมากค่ะ ผักก็จะมีผักชีนะคะ ทุกคนแล้วก็ผักชีลาวนะคะ โอเคค่ะนั้นเราไปลงมือกินกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวลีขอชิมน้ำก่อนนะทุกคน อร่อยมาก สไบนางนะคะ ทุกคนมันจะเป็นกรึบๆเนาะ นี่เอาไปลวกแล้วนะคะ ทุกคน อร่อยมากเลยค่ะทุกคน มันอมน้ำปลาร้าเนาะอร่อย มันจะเป็นกรึบๆนะคะ ใครไม่ลองกินลองไปหาซื้อมา ทำกินดูเนาะอร่อยค่ะ คำใหญ่ๆค่ะ คลิปนี้ก็เป็น EP 2 ของปีนี้นะคะทุกคน ยังไงลีก็ฝากทุกคนนะคะ ใครเลื่อนผ่านมาเจอเนาะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ลีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ลีเนาะในการทำคลิปต่อไปนะคะทุกคน อร่อยมากค่ะ วันนี้ลีมีผักไม่เยอะนะคะ มีแค่ผักชีค่ะ แต่ก็อร่อยดีนะคะ ทุกคน เวลาเราเคี้ยวเนาะ มันจะเป็นกรึบๆนะคะทุกคน อร่อยมาก ข้าวเหนียวติดมือ ข้าวติดมือดีค่ะ ทุกคนคะ ใครได้อะไรกินเย็นบ้างคะ เอามากินด้วยกันนะคะ เอามากินด้วยกันเนาะ กินเป็นเพื่อนกัน กินข้าวใส่ด้วยค่ะทุกคน มันจะได้ไม่ปวดท้องเนาะ เพราะลีเป็นคนแบบ เขาเรียกว่าไง ถ้ากินเผ็ดทีไรนะมันจะปวดท้อง ลีต้อง กินนมหรือว่ากินข้าวด้วยเนาะ แต่ว่านมลีในตู้เย็นหมด อร่อยมาก อันนี้นะคะสบายนะ ลีไม่รู้ว่า เขาให้แบบซื้อมาเราล้างใส่เกลือล้างใส่อะไรแล้วกินสดๆเลยไหมหรือว่าเอาไปลวกก่อนเนาะ แต่ว่าลีเอาไปลวกก่อน ลวกนิดเดียวค่ะน้ำเดือดๆแล้วลีก็ลงแล้วก็ขึ้น แต่ว่ามันจะเหนียวหน่อย ลีไม่รู้ว่าเขาให้กินสดหรือว่าเอาไปลวกเนาะ ลีก็เอาไปลวกก่อน แล้วมันก็จะออกเหนียวๆหน่อย แต่ก็กินได้ ถ้าลวกนานกว่านี้น่าจะแบบเหนียวมากเลย ทุกคน ตำเกาเหลาสบายนางเนาะ อร่อย น้ำปลาร้าลีนัวมากเลย ราคาไม่แพงค่ะทุกคน รีซื้อมาแค่ครึ่งโล ไม่กี่บาทเอง น่าจะ70 บาทเนาะ <coughs> ไม่แพงเลย ทุกคนคะพอดีว่าพรุ่งนี้เนาะ <coughs> พรุ่งนี้ลีจะทำข้าวต้มมัดนะคะ เป็นครั้งแรกของลีเนาะในการทำข้าวต้มมัด <coughs> แต่ลีอาจจะไม่ได้อัดคลิปตอนทำให้ดูนะคะ เพราะว่าไม่มีใคร เขาเรียกว่าไง ไม่มีใครถือกล้องให้แล้ว มันก็ไม่สะดวกด้วยเนาะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวลีทำเสร็จแล้วลีจะ เอามาอัดคลิปกินให้ดูนะคะ ว่าที่ลีทำออกมามันจะสวยไหม ลีก็ไม่เคยทำเหมือนกัน <laughs> เป็นครั้งแรกเนาะลีอยากลองทำเองดูค่ะทุกคน เพราะว่าลีซื้อเขากินเนาะ หลายเจ้ามากก็ มันก็แบบมีแบบ เขาเรียกว่าไง บางเจ้าไม่อร่อยเลย บางเจ้าก็แบบพอกินได้อย่างนี้ แต่ว่าแบบอร่อยเลยอย่างนี้ลีไม่เคยเห็นเนาะ ลีก็อ่ะลองทำกินเองดีกว่าเผื่อจะ อร่อยเนาะเราทำกินเองทุกคน วันนี้ลีกินหมดด้วย ไม่หมดเลยนิดนึง เม็ดมะกอกทุกคน อร่อย ตำใส่มะกอกสุกนะทุกคน มันจะเขาเรียกว่าไง มันจะหวานๆนัวๆนะคะ นัวมะกอก ทุกคน หมดค่ะ เหลือไม่กี่ชิ้นเอง โอเคค่ะ ทุกคน คลิปนี้นะคะ คลิปนี้ลีก็อิ่มแล้วเนาะ คลิปนี้ลีก็กินเกือบหมดนะคะ ทุกคน ลีก็ฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ลีเนาะในการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ลีด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ลีด้วยเนาะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของลีนะคะ ทุกคน คลิปนี้ลีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย